อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ มาเจอกันในวันที่ 5 นะคะ วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 21 สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ วันที่ 5 นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ การดูแลรักษาสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คืออย่างเช่นตัวเราเองค่ะ การที่เราดูแลตัวเอง การที่เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงค่ะ และถ้าเกิดว่าบ้านเด็กๆคนไหนนะคะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น แมวหรือสุนัข เด็กๆก็ต้องให้อาหารด้วย และก็ไม่เตะไม่ตีไม่ทำร้ายสัตว์เลี้ยงนะคะ เราต้องดูแลรักษาให้ดีๆนะคะ ไปมาดูการดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ การดูแลรักษาสิ่งไม่มีชีวิตก็คืออย่างเช่นบ้านของเรานะคะ เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ทิ้งขยะให้ลงที่ช่วยกันเช็ดถูกวาดบ้าน ให้บ้านของเราสะอาดและน่าอยู่นะคะ ไม่อย่างนั้นบ้านของเราจะสกปรกและไม่น่าอยู่เลยนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลรักษาค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็จบแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ